เราก็จะมีเซเลบริตี้อีกหนึ่งท่านก็คือ พี่เอนะฮะสกอร์วิทย์นะครับผมที่จะมา
กำลังวางแผนอยู่ โอเคพี่ ว่าได้อะไรอีกวะ
สิบสามเซ็นได้เซ็นได้สิบสาม
ใช่ครับผม
ท็อปได้เลขหนึ่ง
Number one ตอนนี้ก็หัวใจเต้นเหมือนเดิมครับ
ยาดมต้องมายาดม
อย่าดมต้องมา
ยาดมไม่ได้เดี๋ยว flavor หาย ยาดมไม่ได้ครับเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว flavor aroma หายหมด
เตรียมตัวยังไงครับพี่เจ
โอ้โหผมอ๋อ ก็ซ้อมครับซ้อมอย่างเดียว ซ้อมแล้วก็ชิมทดลองซ้อมชิมทดลอง
ตอนที่เราเข้าไปที่โต๊ะแข่งอ่ะ มันจะมีที่ให้เวลาแข่งทั้งหมด ยี่สิบ นาที ทุกคนจะต้องถือตะกร้าอย่าเพิ่งวางของอย่าเพิ่งเตรียม ถือตะกร้าไว้ เมื่อไหร่ที่เริ่มจับ ยี่สิบ
สั่นสั่นสู้ <laughs> วันนี้จะเอาที่หนึ่งกลับบ้านให้ได้ ตอนนี้เราก็ประจำที่แล้วครับก็เตรียมตัว
ยายาดม
ก็ต้องยังร้อน ถอดแว่นตาก่อนไอร้อนขึ้นแว่นเลย ไม่ ยังไม่ถึงกับแบบ
นะครับผม
เป็นไงบ้างรอบแรก
รอบแรกสบายๆครับไม่กดดัน
แล้วถ้าใครสนใจจะ เรียนนะฮะเรียกว่าลงลึกในราย
ตกรอบไปแล้ว
มาลุ้นมาลุ้นน้องต่อ
ละเอียดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
การชงกาแฟสถาบันชงพร้อมแล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับ
คนสุดท้ายครับ Lucky Number พี่แซมว่าไว้อย่างนั้น
สมัครคลาสเรียนภายใน
lucky number แน่นอน
สามสิบสาม
งานนี้นะครับผม
trainer trainer อย่า
ตัวแทนหมู่บ้านอีกคนหนึ่งครับวันนี้
ผู้แข่งขันหมายเลขสิบถึงหมายเลขสิบสามนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวด้านหลังเวทีเลยนะครับผมตัวแรกกิจกรรมตอนนี้ให้คณะกรรมการ
ฝากแฟนเพจคนหน้าหม้อคอกาแฟไว้ด้วยนะครับเพจนี้อบอุ่นมาก
ได้
เตรียมสถานที่ถ้วยไหนเป็นของใครนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้เพื่อความ
เฮ้ย ไปแล้ว
หมายเลขสองคุณนัทครับ หมายเลขขอให้ครับ คนที่สามนะครับคุณพงสุชาครับและคนที่สี่หมายเลขสิบสามครับคุณนิสรนะครับผม
มาให้กำลังใจน้องชินนะตื่นเต้นแทนเลยเลยกว่าเท่าที่ดู
ที่จะทำนะครับรอบชิงชนะเดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ทราบว่า
จากการชงของน้องชินนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม
สุดท้ายท้ายสุด
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับในการแข่งรอบแรกเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดนะครับผมนักชงกาแฟในแบบ AeroPress นะครับผม
ดีใจสัสๆเลยครับ
ภายในงาน
<laughs>
ดีใจมากๆ
Central Ayutthaya Coffee Society
โอ้ โห ครั้งแรกแบบ
อันนี้รู้สึกเป็นสนามแรกนะครับ
สนามแรกเลยครับ
อ่า
ดีใจจนมือสั่น
เมื่อกี้ยืนเชียร์อยู่ข้างหลังก็เห็นนะมือสั่นพอกรรมการขานว่าสองนาทีปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับ เท
แล้วไม้พายร่วงเลยดีไม่ส่งอันแรกดีไม่ส่งอันแรก
<laughs> มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
อันแรกรู้สึกว่า acidity มันเยอะไป
อ่า
แล้วแบบมันเป็นมันเป็น honey อ่ะ มันมันควรจะโชว์หวานขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
แล้วทำให้มัน
อ่า
balance
เนี่ยครับก็คือน้องชินได้อ่านโจทย์ถูกครับ นี่กรรมการก็
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมเรามี
กรรมการก็ น่าจะให้เกณฑ์การตัดสินเกี่ยวกับด้าน process ด้วยแหละเนาะ
กิจกรรมนะฮะกับศิลปินรับเชิญคนที่สองครับ ผู้ชนะจากกรุ๊ปที่สองผู้แข่งขันหมายเลขแปดคุณทามครับ และสุดท้ายครับผู้ชนะจากกรุ๊ปที่สามนะครับผู้แข่งขันหมายเลขสิบสามคุณนิสรครับเอาละฮะ
มีอะไรขาดเหลือป่ะ
แล้วต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณภูมิครับผมแชมป์การชงกาแฟแบบ
แพ้ตั้งแต่คราวที่แล้ว แพ้แบบเดียว
AeroPress ครับจากเวที Sunset Coffee Fest ครับขึ้นมอบโล่รางวัลนะครับถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะของเราครับขอเรียนเชิญครับอ่ามอบถ้วยกันก่อนนะฮะครับผมครั้งหนึ่งฮะวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับกับน้องชินนะครับ ที่ได้อันดับหนึ่งรายการ Aero Press นะครับของ Coffee Society ครับผมเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
โคตรดีใจ
<laughs>
ครั้งแรกด้วยแล้วได้แชมป์ด้วยโอ้โหแบบดีใจดีใจที่แบบว่าตั้งใจซ้อมอะครับ ที่เราแบบที่เราพยายามพยายามทำให้มันดีที่สุด
อ่า
ใช่ แล้วก็แบบตอนซ้อมก็แบบหมดกาแฟเยอะเยอะค่อนข้างเยอะเลยแล้วเราเราตั้งใจซ้อมจริงๆแบบผมก็แบบเออชิมชิมแล้วหาแก้ชิมแล้วแก้ตลอดว่าแบบเอออยากอยากจะรู้ว่าแบบเออสุดท้ายแล้วแบบอยากจะให้มันเป็น
เยอะมาก
clean cup ที่สุดของกรรมการอ่ะ
ๆใช่
มันก็ค่อนข้าง ผมก็จริงๆผมก็ไม่ได้หวังแค่แบบว่าเออมาเข้าร่วม มาเข้าร่วมแบบเออเอา connection แบบว่าเออรู้จักพี่ๆในวงการกาแฟเพิ่มขึ้นนะ The Caffeine Fix ครับพหลโยธิน ห้าสิบสอง ครับผมข้างๆคลินิกนอตเลยครับ มี robot espresso maker ครับเป็นหลักทำเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่ครับ แล้วก็มี drip กับ AeroPress ครับ
ครับ ตอนนี้ AeroPress น่าจะเป็นหลักแล้ว
สน <laughs> เปิดทุกวันเลยครับผม แต่ว่าวันนี้ปิดมาแข่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันได้ครับผม
โอเค ครับผมยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ